มาปักเบ็ดลองเบิ่งครับ ตามไร่นาโล่งๆแบบนี้เนาะครับ แต่ปลามีเด้ครับ มันเป็นเทื่อแรกที่เราเคยมาใส่ครับจุดนี้เนาะปลาก็ขึ้นดีดี ก็ขึ้นนะจักรอบหนึ่งก่อนนะครับ
หอยหลายๆครับหอยมาย่างกินก่อน
ฮึฮึโอ้ยมาหอดก็ค่อยดินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบังใกล้ครับ
อุ้ยตัวใหญ่ดิตัวนี้ ปลาตัวตัวใหญ่ดิพ่อปืนโถ่ รัสเซียรัส ว่ามีแก้วเยอะล่ะปลา เอามานำ <laughs> สิละย่างแซ่บ
กินแล้วพยายามมีจักรอบน้องตัวเฮา กินซะก่อน เก่าหรือวะ ห่างๆเอา บ่คุย
สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมา ปักเบ็ดตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะ แก ที่เห็นอยู่นี่เป็น นาเขานะครับ ติดกับหนองทุ่งใหญ่นะ เป็นนาของคนรู้จักนี่แหละครับ เพิ่นจะสูบน้ำออกเฮ็ดนาเนาะก็จะสูบทุกปีครับเพราะว่าเป็นนาที่ค่อนข้างต่ำ น้ำนี่เลิกเลยครับนี่ ก็ประมาณ เพียงต้นขาพู้นนะ <laughs> บางจุดนะครับต้องสูบออกเพื่อที่จะปลูกข้าวนะครับ แต่ว่า พื้นที่แบบนี้เนาะปลามันก็ขึ้นมา ตามหนองนะครับถ้าเกิดเราบ่เอาเบ็ดมาปักหรือเราบ่มาหาอยู่หากินเพิ่นก็สูบน้ำถิ้มซื่อๆเนาะ ก็เลย มาปักเบ็ดลองเบิ่งครับ ตามไร่นาโล่งๆแบบนี้เนาะครับแต่ว่าทางพี่รกอยู่เนาะเป็น ผักบุ้งนะครับพื้นที่แบบนี้ฮะ แต่ปลามีเด้ครับแต่ว่าก็บ่รู้ว่าจะมีบ่ล่ะเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นเทื่อแรกที่เราเคยมาใส่ครับจุดนี้เนาะปลาก็ขึ้นดีดี ตรงนี้มันมีท่ออยู่นี่เนาะ เจ้าของนาเพิ่นก็ เอารอบมาใส่ไว้นะครับ <laughs> เอาท่อ เอาพุ่นเนาะพ่อครับ
สวัสดีครับ
เหยื่อหวกอีกจักมือครับ ไม้แบบนี้เนาะ สิเป็นจั่งใดครับ อันนี้หวกกบเนาะครับหรือลูกอ๊อดนั่นล่ะตัวใหญ่ๆพอดีเลย
ลูกออด ออดลูกออดไง
พี่ดีก็มานะครับเนาะ ย่างหาดมอิหยัง ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกัน ช่วง กลางคืนนะจักรอบหนึ่งก่อนนะครับ บางทีอาจจะได้ยามถึงสองรอบพู้นละนะ
แรงน้ำกันเด้
ถ้าเกิดมันหล่อนนะครับคันบ่หล่อนก็
อ ได้ก็กินบ่ได้ก็กินคือเก่าหั่นล่ะ
ยามรอบเดียวมื้ออื่นก็อีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ยฝาบ่มี เด็กคนละสิฝาอยู่นี่ เอาคุณเรีย
หอยหลายหลายครับหอยมาย่างกินก่อน เข้าไปย่างเบ็ดเนาะ เนี่ย โอ้ยสุกแล้ว
บัว
สุกมันจะฟ้าอ่ะนะครับ
ใส่ทั้งแก้มันเลย
เวลายามเบ็ดครับ แล้วกลางคืนเนาะ ที่ดีก็ยาวก่อนละ ไป
เอ้า
บ่อนทางไหน
อืม
หาบ่อนนะ เกาะจ้อย
เอ้ย มีปูมีปลาย้อนบ่เนาะ
เออมันก็ใกล้สาปลาเลี้ยงอยู่เดะครับ ปลาเพิ่นเลี้ยงไว้ก็หลากหลายชนิดอยู่ แต่ว่ามันก็คูสูงเนาะนี่เนาะ โหมันจะออกมาได้บ่ล่ะ <laughs> หวังเอาปลาเลี้ยงเพิ่นนี่ล่ะติ
โอ้น้ำท่วมดิทีหนึ่งดิ
บ่ฮอดท่วมฮอดคูดอก
ฮะ
คูเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดสูงไว้กันปลาออกคักคักเนาะ
กินเยอะคิดดิ
บ่ร้อน เอ้าปลา โอ๊ยปลากระเดิด
ปลาสลิดน้อย
ส่วนหลาย เอาจุดีไปไสล่ะ โอ้ทางหลังพุ่น
เห็นมั้ย ดูดิ
โอ้
เอา
ปลาถึกนี่นะ
ปลาตัว
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว
ปลาน้ำ
ปลาอย่างพอก็ดินคอยให้อู้ปลาดุก
โอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ขึ้นมา โอ้ สวยเลยครับปลาดุกแต้มแรก
แรกแหกมัน แรกแหกมันเกือบหลุดจน
โอ้โอ้โอ้ระวัง
เกือบหลุดเกือบหลุด
โอ้ ถือตรง แข็งมันอยู่ดอก
อืม
โอ้ <laughs> ถุงมือก็บ่ได้ใส่
แฮมบ่มัก ถือที่งานดอก
เอ้ยแต้มแรกครับ สวยๆอยู่นะครับเราก็เก็บหอยไปได้หลายเติบแล้ว
ถือที่งานดอก
เงียบ มีปลาดุกอยู่
นี่ในว่าเป็นจะมีปลาดุกเหี่ยมพื้นที่ พื้นที่เป็นแถวนี้
แต่ตัวบ่ใหญ่ปานใดยังถือว่าตัว กำลังงามนะครับเนาะ เดี๋ยวเรา เบิ่งว่าจะมีตัวใหญ่บ่
เอามา
แต่ว่าขึ้นชื่อแถวทางด้าน ปลาพวกปลาดุกอยู่เดะแถวนี้เพราะว่ามันติดกับหนองทุ่งใหญ่แล้วก็มันติดกับสระปลาเลี้ยง อ้อเพิ่นจะสูบน้ำใส่ เอ่อสูบน้ำออกนะครับสูบน้ำเพื่อที่จะ เฮ็ดนาหอยหอย หอยหรือปลา
ร้อนหอยกินไหม
โอ้ยจับไปเลยย่างอย่างเดียวหอยนี่
ย่างเอาไปย่าง
<laughs> บ่ได้ปลาก็เอาหอยนี่แหละเรา เออน่ะคือหัวปักๆว่ะ
ได้ละ
โอ้ยเสือกย่านๆอยู่ ปักต่ำ เกี่ยวกกหางครับ ปลา ถ้ามันน้ำแห้งนี่ปลานี่หลายเติบอยู่เดะนี่ ถ้าเพิ่นสูบ ออกเฮ็ดนาปลาขี้คาดนี่โอ้สุดยอดแล้วนี่
น้ำแห้งบ่เป็น โอ้เป็น
พื้นที่บ่
แบบนี้เนาะ แบบบ่
บ่ร้อน มาพี่เด้ คือพันๆอยู่ พันอิหยัง
บ่ร้อนพันหวก
หวกพัน
หวกพันหวกพันพันหวก เห็นบ่ ตอนสวย
ร้อน
สีตังยาซี่คือว่า
อืม
มาแล้วแล้วแล้ว
อืม โอ้ยมาหอดก่อนค่อยดิ้นครับ มาพ่อพ่อพ่อ
นี่นี่นี่
ปลาอย่างปลาดุกบ่หือดินจังซี่
ปลาดุกแท้แน่นอนเลย
อู้แม่นอีหลีครับ อ่ะจุดนี้ตรวจสอบบ้างละ อู้พอมันจะรุดเวียงเวียงเวียง
นี่ตัวดีนี่มันตัวดี
เออ <laughs> ตัวงามเลยตัวปลาดุกตัวนี้งามกว่าตัวแรกอยู่ครับ โอ้ยยานแม่นปลาดุกออกสาอยู่
แม่ไข่
<laughs> ดุกน้องตัวดำๆเลยครับ อืมงามงามงามสองแต้ม ครับ
ออกมารถออกมาถือเบ็ดเอาเบิดละ
<laughs>
ทำมาถือ
เจ้าของเพิ่นก็บ่ว่าหยังนะเพิ่นให้มาใส่เลยนะครับ หม่องใส่มันก็หลายอยู่ อยู่ดีก็แอวอยากให้อุ้มอะ บ่อุ้มแล้ว
ดีบ่ลืมพื้นที่ น้องแต้ม
บ่ร้อน
เห็นไหม
เฮ้ยพ่อหัวปัก
เอาละวะ ดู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 
โอ้ดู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  เดี๋ยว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 บังใกล้ๆครับ โอ้ยตัวใหญ่ดิตัวนี้ ตัว บ่ฮู้ว่าปลาหยัง ฟ้าวๆเลย เบิ่งครับหัวปักเลย โอ้มันเป็นทางต่อระหว่างสองไห้ โอ้ยพันแล้ว อู้ยังอยู่ไปแล้วครับปาดตัวใหญ่ปะอยู่ดิ ยา ปลาตัวตัวใหญ่เดี๋ยวพ่อปืนโถ่ ปลาเพียงขึ้นคอ
จุดิ
เมียขึ้นคอคว้า อุ้ม โอ้ย
โอ้โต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 ปาติโตบโลโตเต
อุ้ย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  รัสเซียบ่
พอพอแล้วเว้ยบ่
อุ้มบ้านปลาดุก
วิกอุ้ยตัวนี่
อุ้ยอุ้ยบ่
อืม ปาด
อยู่ที่ใกล้มันจะเวียงอันนั้นใส่
แปรโล
โอ้ครับ
เขาก็เห็น
มีแต่ใส่ไงมีแต่ปลาดุกบ่ดิ
เออ
อืออือ
อันนี้วิกวิกวิก
นี่เลี้ยงอุ้ยหุยเลยครับโอ้ตัวเดียวอิ่มเฮามื้อนี่ เห็นหัวปักว่าเป็นปลาคอเด้ปลาดุกกันนี่แม่
เบ็ดกำลังกลาง มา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 จะมา
ครับ ว่ามันจะหลุดไป
อืม
ใครเยอะมันถึก จุดแข็งมัน บะหมานปลาดุกครับโอ้ยโอ้ย
มาปลาดุกตัวนี้ไหม เคยพอเคยเห็นเว้ย
เคยใส่เบ็ดได้ปลาดุกตัวใหญ่ปานนี้ โอ้มันต้องมีอีก
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมา
แต่โต๊ะเครื่องโลกพวกนี้ให้ไก่พวกนี้ไป
เครื่องโล่ละ ดุกใส่นี่
เนาะ
นะครับมาแล้วโอ้ พ่อคือดึงอีกแล้วพ่อโอ้บ่แม่น
เออห่วย
บ่ดึงบ่ดึง
เครื่องมันแล้วอยู่
<laughs>
นานแท้วะ เบ็ดดังเอาเอาไม่ได้เบือนเด้อ ของข้างมันคุณแล้ว
ตกใจครับ ที่แรกว่ามันปลาคอเด้อดึงเบ็ดจนจม ปลาดุกใหญ่อ้าว มาแล้วล่ะ อ้าว ว่ามีหยังก็มีแต่ปลาดุกแถวเนาะบัดนี้ ไป
เนี่ยเก็บเนื้อกันไหม
เอ้ามันหล่อนอยู่บ่คือดิ้นอยู่ พุ่น ดิ้นอยู่เด้อล่ะ หมดแล้ว
นี่ใช่
ปลาไหล
เฮ้ย
ปลาคอบ่ ตายแล้ว
ร้อยตายแล้ว นั่น
ตัวน้อยสิ
มากิน
หอยกิน
หยุดหยุดหยุดอย่าดิ้นอย่าดิ้น
<laughs> มันตายแล้วมันดิ้นบ่ได้ โอ้
โอ้ยเป็นไง
ตัวปลาแหม
มัน มันปิ่งเลย รอบสองมันต้องถือแล้ววะ ซาปลูกหลายตัวซาดิ ลูกขึ้นมาจากงาน
คือดึงอยู่พ่อ
เฮ้ย
นี่ดิ เฮ้อไปแล้วโอ้เอาเอาไปแล้วครับโอ้ย
ดึงซื้อดึงซื้อ
หลุดไปเลยแล้ว หลุดบ่
หยุดแล้ว
บ่หลุดโอ้มันมาถ่ายกิน ยามเร็วโพดบ่พี่จังได๋
มอมันขาบแกซื้อกิน
ตายแล้ว
ไปแล้ว ลูกนี่กระรอกเดียว
อ้าวปลาทั้งหมดครับก็สามตัวนะครับมี มีอุ่ยตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่าหมู่เครื่องโลแหล้วเนาะครับ นอกนั้นก็ปลาดุกใส่งามๆน้อยๆก็
ออกจากสาออกมารถวะเอาบดไป <laughs> แต่ว่าตัวนี้ว่าแม่น
เอาพอได้กินอยู่ดอก
ปลาน้องนี่ปลาน้องนี่ตัวใหญ่นี่ ของแท้เลย
เดี๋ยวเราไป ย่างนะครับ
ไปกินเถอะแรงกันทุกคน
<laughs> แลงกันนะครับหิวข้าวแล้ว
ได้ถ้าได้ก็กินตัว ของโถกันเด้อนะ
หอยย่างครับคันมีน้ำจิ้มเออมีแจ่วอยู่ล่ะน้ำปลาพริกผงมีอยู่
ก็ใส่เกลือก็ได้
ใส่เกลือเอาติ ใส่ละเกลือ
ใส่เกลือเลย เอาอยู่บ่
อืม
บ่หรอก จะได้แซ่บ
<laughs> หิวเด้ กินก่อนแล้วกินย่างปลาดุกไปแล้วครับเรา
พอดีหาบ่ มันรอบสองแล้ว
เอา
เออ
กิน ข้าวเสร็จเราค่อยย่างไปเบิ่งอีกสักรอบรอบสุดท้าย แต่ว่า คันไปยามแบบ เร็วๆมันอาจจะบ่กินดอกเนาะเราก็จะ
อืมต้องใช้เวลา
ท่ามื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องไปยามห่ามันติดมันจะหลุดได้โตใหญ่ๆคือหว่างใดนี่บ่ไหวเดะ
เขาก็ย้าน เขาก็ย้านคนคือกันเนาะ <laughs> เหยียบรุดแล้วหั่นน่ะ
แต่ว่าก็ถูกจุดแข็งอยู่ดอกหวาตัวใหญ่ คันมันบ่ถูกจุดแข็งนี่ติ มันมีเบ็ดสองอย่างเบ็ดสองอัน สองรุ่นที่เราใส่อันหนึ่งเบ็ดอ่อนๆครับ ไปถูกเบ็ดอันแข็ง <laughs> โอ้ ไฟก็ร้อนพอสมควรอะ ได้สองแต้มโอ้มีแต่ปลาดุก เอามื้ออื่น ลุ้นเบิ่งปลาข่อมันจะมีปลาข่ออยู่ล่ะแต่ว่ามัน บ่ทันกินเบ็ดบ่หรือจั่งใด แต่ว่า ให้บ่คิดว่าจะได้ปลาดุกใหญ่ครับมาจั่งใดบุ
นั่นละมาโลด <laughs> ก็ถือมาเลย
ให้เราเอาหน่อไม้มานำแต่ว่าผักเก็บอยู่นี่ครับผักก็หลายนะครับ เทิงผักกับบักพริกแหน่ ตัวใหญ่เราบ่ได้ย่างนะครับ เออ สองตัวก็อิ่มดอก
กินบ่เบิดดอกสองคนนี่
ครับ ครับ กับจุดีนำเด้ลืมจุดีบ่ได้เด้ จุดีก็กินปลาดีเด้ครับ
คนละตัว อยู่ได้กินหางมัน <laughs>
ย่างไปยามเบ็ดกับแอ่วหมู่
กินหางมัน
กินหากับหัว
อืม
หิวแล้วนั่งท่าก่อนหมู่
อดเอาลูกอดเอา แป๊บนึง แล้ว
เรียบร้อยครับ ก็จะโตขาดเลย
ได้ได้ละ
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่บ่แม่นไฟจากอันนั้นเด้ครับ มันไฟจาก เสาไฟเดะ ไฟจากหม้อไฟพลังงานแสงอาทิตย์เรา เอามานำ <laughs>
อืม
เอาเรียบร้อยแล้วปลาดุกสองตัวครับ
แก้วมาพร้อมถ้วยเดียว <laughs> สองคนพอดี
แล้วก็ อันนั้นปลาข่อเราได้ตัวหนึ่งแต่ว่าตายนะครับ
อืม
ครับ
ตัวน้อย
ตัวน้อยเราก็บ่ย่างดอก
นะจุดีเฮากินบ่
ให้กิน
นั่งอยู่หั่นละเดี๋ยวพ่อจัดให้
เอาให้เขากินนำแหน่
เม็ดมันสิกินวะ
หิวเด้หิวกูน่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไป
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
โอ้หิวครับจุดีก็หิว
โอ้ลูกหิวว่ะติเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้กินก่อนเลยอีไรหิวบ่
กลางระวังกลางเฮ้ยอย่าเข้ามาจูดี้
เอาไปซะ เดี๋ยวมันฮ้อน
เอามานำก็ต้องดูแลเป็นธรรมดาแหละครับจุดีก็ได้ หิวนะครับเนาะ ป๊าดโธ่
ฮอดหิวเลยหิว
กินปลาดุกบ่เนี่ย
หิวของแท้เลยลูก
ปกติบ่ค่อยกินเดะครับกินยากยากอยู่เดะ มากินปลาดุกมาจุดี
โอ้ฮ้อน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 เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะ มากินข้าวแลงนำกันเนาะ
หาครับมากินข้าวแลงครับกะ มีแรงคิวดูมือจักหน่อยมื้อเนี่ย
ครับ เมนูเราก็ ย่างปลาดุกกับ
เอาง่ายๆเนี่ยได้ตัวใดกินตัวนั้นล่ะ
หน่อไม้ครับผักที่เรา เอามานำเอ้ยบ่แม่นหน่อไม้เราเอามานำผักอยู่นี่นะครับ
เอา
จุดีกินนำเพราะว่าจุดีก็
ฮ้อนบ่ลูกฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
หิวคือกันเนาะ <laughs> มันก็เด็กพอสมควรแหละครับมา มากินข้าวกัน
มาครับมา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 พอดีเลย
โอ้ จั่งซี้ล่ะย่างแซ่บ
ไปกินแล้วไปยามมีจักรอบนึงตัวเฮา
อื้อฟ้าว
แม่ก็กินไปก่อนตัว นะ
งมมันคัก
นะ นะ
นี่ล่ะ
อะไรนะ
หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่นี่ก็ช่วงนี้กำลังหลายเดะครับเพราะว่า ฝนตกใส่นะครับ คนแฮ่งหาคนแฮ่งเคลียร์ฝนตกใส่แฮ่งดันเนาะหน่อไม้ไร่เกิดเร็วดันขึ้นเร็ว กับแจ่วบองนำหน่อไม้ไร่
อือ อืม
ปลาดุกมันดีเว้ย
จุดได้อีกบ่ลูก เดี๋ยว
คันเขาอิ่มเขาสิถอยเลยจิเดียว
อ๋อฮะ อ๋อ อ๋อ
หือ
เอามือแรกครับ
อืม
อ๋ออืมอืมอืม
เอามานำก็ต้องดูแลเป็นธรรมดา จุดี ต่อให้อยู่บ้านบ่อยู่เดะครับ คันเราขึ้นรถนี่ แล่นตามรถนะครับผู้เคยมาแต่น้อยเนาะเขาก็อยากมา
ว่าหิวแห้ง
กินข้าวแล้วหายามเบ็ดอีกจักรอบเบิ่งครับยามแบบฟ้าวๆเปลี่ยนเหยื่อเพื่อมันหล่อนนะครับไว้รุ่นมื้ออื่นเพื่อมีปีกอุ่ย มากินเบ็ดเราอีกรอบหนึ่งเนาะ <laughs> มันบ่ร่อนก็ดี ถ้าเป็นตาตายเราก็เปลี่ยนมันโลดเนาะ เพราะว่า ให้มันทนทนเบิดคืนนะครับเนาะ คันเราถิ้มไว้เบิดคืนมันก็มีเวลาหลาย มีโอกาส ที่ปลาจะมาเห็นหลายนะ อยู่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 
เอ้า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 ของแท้ตัวนี้
ไปแล้วครับ ปลาหยัง อู้ หลุดหลุดหลุดพอดึงดึงดึงโอ้ไข่ขึ้นเลยครับ
เบือเลย
ปลาหยังปลาดุกอีกว่ะ
ข้อบ่ข้อบ่ข้อ
ปลาคอโอ้ยเห็นปลาคอแล้วบัดนี้ ว่ามันบ่มีปลาคอครับ มาแล้วโอ้ใส่ปอกเออก็บ่ปอกดอกใส่งามอยู่
งามอยู่
ย่างก็อิ่มหนึ่งพุ่นละนี่ นะครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มโอ้ว่ามันบ่มีปลาคอมีอยู่ ตัวหัง
<laughs>
อาจจะโตบ่ใหญ่ปานใด
นิดเดียว
ปลดง่ายเด้แสดงว่ากินขอบแฮง
นั่น
ยังมีปลาอยู่พยายามเร็วๆก็ได้
มาเวียตัวเดียว
<laughs> ตัวเดียวก็เอาตัวเดียว เบิดทางนี่ อีกจักห้าหกหลัง เบิดแล้วครับได้ปลาตัวเดียวเนาะรอบที่สองเนาะยามค่อนข้างเร็วครับกินข้าวแล้วเราก็มายามเลย ก็ รุ่นอื่นพุ่นละนะครับเนาะปลากินค่อนข้างช้าอยู่
ตัวละเศร้าบาท
ไปน้ำมื้อเช้าครับ
คือว่าปลานะ
ของหน้าเพิ่นก็มาเนาะ ยามตะเบ็ดแหละครับยามมื้อเช้า บ่ได้ยามปลา <laughs> หล่อนเบิดครับเทิงหล่อนแหน่อันนี้บ่หลังหนึ่ง มันก็ ถิ้มไว้เบิดคืนแต่ว่าหลังแรกนั่นหมอบอยู่ แต่ว่า มันมีโตครับปลาดุกนะ เบิ่งทรงอยู่ดึงแบบ หัวจมลงไปค้างอยู่ข้างใต้เลย ของหน้าเพิ่นมาใส่รอบ แต่ว่า บ่มีปลาปลาบ่เข้า รอบ ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งว่าซั่น ไสคือบ่เห็นตัว
โอ้หลุด
ถืกบ่โอ้ยถืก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 
อืม
ถืกอยู่นั่นโอ้ยปลาเข็ง
เอ๊ะ
ตกใจเบิด เออ อย่างน้อยก็ได้ปลาแล้ววะ หนึ่งแต้ม แล้วมันจะบ่ได้ปลาจักตัวเอ้าน้ำสะเนียนสะเนียนอยู่พอทางพุ่น
เออ
ฮึ
อยู่บ่
โอ้มันดึงอยู่เดะแต่ว่า น่าจะบ่อยู่ แม่นบ่รอยดึงบ่ บ่บ่แม่นรอยดึงดอก ดึงลงไปตั้งแต่
หลุดหลุดหลุด
ไปแล้ว อืม
นี่ หลุดนี่ก็ได้
แต่ว่าเบิดคืนบ่เหลือหยังวะ
ลังนี่
บ่ดึง
อยู่ที่นี่บ่
โอ้ทางนี้คือเป็นตามีปลาคือบ่กินเบ็ดวะ นี่แหม ทางป่าผักบุ้งจั่งซี้แหมหรือมัน ลงหนีเบิดแล้ว เพิ่นได้สูบออกอยู่บ่พ่อ
สูบออกนอนขึ้นมาเถอะ น้ำมาใหม่
หึ อุ๊ยเอาแล้วครับ
อยู่บ่เนาะ
โอ้หัวปักเลย ปลาดุกเด้แถวนี้ อุ้ยปลาค่อ
โอ้
<laughs> มันคือตัวดำแท้ตัวนี้ ดำกับมือเลย
คอดำ
อ่าหนึ่งแต้มครับ ตอนนั้นถึกปลาดุกใหญ่เมื่อคืนนี้ บ่ถึกเลย มื้อเช้ามา เงียบ
ได้ปนตัวนี่แหละ
สองแต้ม
ปนพอได้ปน
อ่ะเบิดแล้วครับนะ ได้แค่สองตัวครับรอบเช้าปลาเค็งตัวหนึ่งปลาค่อตัวหนึ่ง เอ้ย ก็ถือว่าได้ ได้กินอยู่ดอกเนาะปลาดุกเมื่อคืนนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ อ่ะปลาค่อ สองตัวปลาดุกสามตัวปลาเค็งตัวหนึ่งนะครับ กลับบ้านก่อนครับบัดนี้ ก็ แถวนี้คงจะบ่ได้มาใส่อีกแล้วเนาะเพราะว่า เจ้าของเจ้าของพื้นที่เพิ่นจะเฮ็ดนาแล้วครับ เพิ่นจะสูบน้ำออกแล้วก็ดำนาเนาะแต่ว่าคันเราได้มา จับปลาเนี่ยก็จะปลาหลายอยู่เดะในหนองนั่นเป็นตาปลาหลายอยู่เนาะครับปลาขี้ขลาดเนาะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดต้องไปถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งก่อนครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ลุ้นกันคลิปหน้าเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ